แม่พ่อเฮายังลำบากสิทุกสิยากะสิเบื่อสิฝืนไปต่อสิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝันสวรร์สิบ่รู้ตนแนบบ่ออดทนแน่เด้อแม่พอ่อระหว่างที่รอลูกชายคนนี้ ไ่อยู่ครับยอมรับว่ามันเมื่อยอยู่เฮ็ดจังใดถ้าเฮาบ่สู้แล้วไผยสีซอยปลดนีภาพทั้งบ้านพูดขึ้นมาย้มใด